สวัสดีค่ะ จาก Alexander Farm นะคะ วันนี้ยังอยู่ที่บ้านนะคะ จะมาโชว์อโวคาโดที่เสียบเปลือกไปนะคะ1 ปีเต็มค่ะ ที่เราเสียบไปนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เจริญเติบโตได้ดีมากเลยนะคะ จะเห็นตออโวคาโด ต้นนี้เราปลูกมา10 ปีนะคะ ที่ให้ผลผลิตไป2 หรือ 3 ลูก มาประมาณ 2-3 ปีมันไม่ได้ผลเลยค่ะ เราก็เลยตัดโค่นลงไป เดี๋ยวจะมีรูปขึ้นที่ตอนเราตัดนะคะ แล้วทีนี้ เราก็ทำการเสียบเปลือกนะคะ ประมาณ1 ปีที่แล้วค่ะ และผลของการเจริญเติบโตก็ดีมากเลยนะคะ อันนี้ที่เราเอามาเสียบ อันนี้เป็น ปีเตอร์แฮสค่ะ ปีเตอร์แฮสกิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ก็ให้ออกดอกแล้วนะคะ ตอนนี้ออกดอกไปแล้ว แล้วก็มีเป็นอีกพันหนึ่งนะคะ ที่เรานำเสนอไปมี3 สายพันธุ์ที่เราเอามาเสียบตรงนี้ค่ะ ก็กำลังเจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้ามาดูชมความเจริญเติบโตนะคะ ความสมบูรณ์ของต้น เร็วมากเลยนะคะ เร็วกว่าต้นเล็กๆที่เราเอามาปลูก 2-3 ปี อันนี้แค่ปีเดียวค่ะ เพราะต้นตอมันแข็งแรงเนาะ มันหลายปีแล้ว มันได้แร่ธาตุ มันได้อาหาร ทีนี้พอเราเอามาเสียบกิ่งเข้าไป มันก็เลยโตเร็วมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ถ้าใครมีต้นอโวคาโดใหญ่ๆนะคะ ปลูกอยู่ในบ้านแล้วไม่ได้ให้ผลผลิตหรือว่าเป็นพันธุ์ไม่ดีก็ตัดลงเลยนะคะ ตัดลงแล้วรอให้อโวคาโดนะคะปงมันปงขึ้นมาขอบๆนะคะ แล้วเราก็ตัดยอดแล้วก็ไปเสียบก็ได้ค่ะ หรือจะเสียบเปลือก แต่รอให้มันปงขึ้นมาซะก่อน รอให้กิ่งมันขึ้นมาแล้วเราเสียบมันจะง่ายกว่าค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆนะคะตออโวคาโดที่เราตัดไปนะคะ ตัดไปเลย แล้วก็จะมียอดนะคะ ที่เราเสียบขึ้นมาค่ะ เสียบประมาณปีหนึ่งนะคะ ดูปีหนึ่งค่ะ ปีหนึ่ง กลับย้อนไปดูวิดีโอเก่าได้นะคะ ดอกนะคะที่เสียบไป ประมาณนี้ค่ะ ถ้า FC มาเยี่ยมก็จะเห็น ก็จะพาเข้ามาดู เห็นมาชมกันนะคะ นี่ค่ะ มาตรงนี้นะคะ ก็จะมีดอก อันนี้ก็กำลังจะออกนะคะ ดอก ด้านบนค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบโต โตมากเลยนะคะ โตมาก ไวมากเลยค่ะ ที่เราเสียบไป อันนี้มองลงจากหน้าระเบียงนะคะ ที่เราเสียบ ไปนะคะ1 ปีที่แล้ว โตเร็วมากเลยค่ะ แต่เห็นเป็นตุ่มๆอ่ะจะออกดอกแล้วนะคะเดี๋ยวซูมให้ครับเข้าไปดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เนี่ย จะเริ่มออกดอกแล้วค่ะ ด้านบนนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นพันธุ์รีดนะคะเขาบอก ที่แรกเข้าใจว่าเป็นบัคคเนียแต่เขาบอกว่าเป็นพันธุ์รีดที่เขาเสียบ สวยมากเลยนะคะ เจริญเติบโตดีมากดูใบเลยค่ะ มองจากด้านบนหน้าระเบียงนะคะ มีต้นใหญ่ๆนะคะปลูกด้วยเมล็ด ปลูกมา10 ปีหรือ5 ปียังไม่ได้ออกลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูเลยค่ะตัดเลยนะคะตัดโค่นลงเลยค่ะ แล้วมันก็จะ ป่งขึ้นมาใหม่ก็จะมี กิ่งขึ้นมาใหม่ค่ะไม่ต้องกลัวนะคะอโวคาโดไม่ได้ตายง่ายๆค่ะ ตัดลงแล้วก็ ทาสีด้านบนตอนะคะสีขาวๆก่อน รอให้ประมาณ1 หรือ 2 เดือนเนี่ยมันก็จะ กิ่งนี่ค่ะก็รอประมาณ 1-2 เดือนกิ่งก็จะ เกิดขึ้นมาใหม่นะคะแล้วเราก็เสียบตรงยอดนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องเสียบเปลือกก็ได้ค่ะมันอาจจะยุ่งยากถ้าเสียบเปลือกแต่ถ้าเสียบกิ่งที่มัน ขึ้นมาใหม่นะคะกิ่งที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะง่ายกว่าค่ะ ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย